สวัสดีครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ในหัวข้อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบจากแผนสกัดโควิด สิบเก้า นะครับ โดยระบุว่ากระทรวงการคลังได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งประสานหารือกับทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน เช่นธนาคารแห่งประเทศไทย กลต.ตลาดหลักทรัพย์ สำนักงบประมาณ สภาอุตสาหกรรม หอการค้า เพื่อร่วมกันจัดเตรียมชุดมาตรการด้านเศรษฐกิจ และก็ดูแลผลกระทบต่อประชาชนอย่างต่อเนื่อง มาตรการบรรเทาผลกระทบระยะแรกนะครับ ได้ออกไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ทีนี้ วันนี้และสัปดาห์นี้เราจะเห็นความจำเป็นของมาตรการเพิ่มเติมเป็นระยะที่สอง เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ และก็แนวโน้มที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ สำหรับมาตรการระยะที่สองนี้โดยรวมแล้ว ให้ความสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มต่างๆนะครับ ที่ได้รับผลกระทบ ทั้งรายได้ ภาระค่าจ่ายและอื่นๆ โดยพยายามให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม นะครับ มาตรการทางเศรษฐกิจที่อาจ จำเป็นต่อการเพิ่มเติมในอนาคตด้วย ทั้งนี้เพื่อให้มาตรการมีผลและสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว กระทรวงการคลังก็ได้เตรียมเสนอมาตรการระยะที่สอง ก็คือว่า ลูกจ้างในกิจการที่รัฐประกาศให้หยุดกิจการชั่วคราว เช่น โรงแรม ร้านอาหาร ร้านนวด โดยจะมีมาตรการทั้งด้านการเงินและมาตรการด้านเติมสภาพคล่องให้กับกลุ่มลูกจ้างดังกล่าวนะครับ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะเมื่อรัฐมีคำสั่งให้หยุดกิจการ ก็ต้องมีมาตรการไปช่วยดูแลนะครับ โดยเมื่อถามว่าจะมีการแจกเงินอีกไหม โดยเฉพาะการแจกเงิน สองพัน บาทที่รัฐบาลเคยมีแนวคิดก่อนหน้านี้ นะครับ นายประสงค์กล่าวว่าขอให้รอดูการประชุมครม.วันอังคารนี้ มาตรการดังกล่าวอาจจะดีกว่า นะครับ ขณะที่แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลัง อันนี้คือแหล่งข่าวนะครับ เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังจะขอให้ประชุมที่ประชุมครม.อนุมัติงบกลาง รายการสำรองจ่ายนะครับ เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในปี หกสาม จำนวน สองหมื่น ล้านบาท เพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการบรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนของประชาชน ที่ได้ว่างงานจากคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวของกรุงเทพมหานคร และจังหวัดอื่นๆ ซึ่งคาดว่าจะเป็นการแจกเงิน ประมาณ ห้า ล้านคน โดยผู้ว่างงานเหล่านี้จะได้รับการแจกเงินคนละ สองพัน บาท ต่อเดือนนะครับ ระยะเวลา สอง เดือน ก็รวมๆแล้วจะได้คนละ สี่พัน บาทครับ ถ้ามีข่าวสารอันอื่นเพิ่มเติม เราก็จะมา บอกกล่าวให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ฝากติดตามเราด้วยนะครับ